ท่านผู้ชมครับตอนนี้ เราอยู่ช่วงที่สองของรายการ
ครับ
ช่วงที่สองรายการไปไหนพี่ขุน
เราจะไปเดินชมวัดนาคราชกัน
เราไปเดินชมวัดนาคราชกันนะ
นะฮะ ฮะก็มี ที่เที่ยวมากมายนะพี่เปรมครับ
ครับ
มี มณฑป
มณฑป
หลวงพ่อนก
อ่า
นะฮะ มีพระอุโบสถ
พระอุโบสถ
ซึ่งมีพระประธานพระประธานที่เก่า
ใช่แล้ว
นะฮะที่สร้างโดยหลวงพ่อนกครับ
หลวงพ่อนกหลวงพ่อนก
ครับผมก็ทางด้านในนู้นน่ะมีเรือสำเภา
เรือสำเภา
นะฮะที่ตั้งแต่สมัย หลวงพ่อนก
หลวงพ่อนกอยู่
นะฮะที่เมื่อกี้ท่านท่านเจ้าวาดได้เมตตาเล่าให้ฟังเดี๋ยวเราจะไปเดินดูกัน
เจ้าวาด อืม ไปดูกันไปดูกัน
นะฮะไปดูแพะดู
นกกระจอกเทศ
นกกระจอกเทศนะครับ
วัวใช่ไหม
วัวนะฮะรวมถึง
อ่า
รูปปั้นรอบพระอุโบสถ
อ่า
นะฮะที่มีสิบสองราศี
สิบสองราศีหรือสิบสองนักษัตร
สิบสองนักษัตรสวยงามมากครับ
ครับผม
พร้อมแล้วไปกันเลยไหมครับพี่
ไปเลยไป
ไปเลยฮะ
ไป
หลวงพ่อครับ คนนี้เขา มาไงฮะเนี่ย
อ๋อโยมเขาเอามาถวายฮะ
โยมมาถวาย
ครับ
มาตั้งแต่ตัวเล็กๆเลยว่ะฮะ
อืม
ครับ
โอ้
มาตั้งแต่เล็ก
ตอนตอนนี้ก็กี่ขวบแล้วเนี่ย
สามสามปีแล้ว
สาม สามปีแล้ว
ครับ
ดู
โอ้
ขาเขอใหญ่มากเลยนะฮะ
ครับขาใหญ่มาก
ก็มีโยมเอามาถวายหลวงพ่อเลยต้องเลี้ยงไว้
อ่า
ใช่ไหมฮะ
ส่วนมากเอ๊ะก็จะเห็นแต่ปล่อย
อืม
ปล่อยวัวปล่อยควายปล่อยนกปล่อยปลา
ครับ
นี่เอานกกระจอกเทศมาปล่อยกันที่วัด
อืม
อืม
เขาเขาตอนแรกหลวงพ่อเลี้ยงก็ปล่อยเขาเดิน
อ่า
รอบๆวัดเนี่ยนะฮะแล้วเขาออกไปข้างนอกไหมหลวงพ่อ
อ่า
ออกครับ
ออก
อ๋อ
ต้องไปตามจับมา
ต้องไปตามจับมา
ครับ
โอ
แต่ว่า
้
ที่เอามาขังเพราะดุ
ดุฮะดุ
ดู
ดุนะฮะเพราะว่าเอ่อมีคนเนี่ยมาทำช่วยงานศพ
อืม
อืม
แล้วไปว่าเขา
อืม
ไปดุเขา
อืม
เขาจำได้
อ่า
นะฮะ
ไปดูแถวเห็นท่านว่ารู้สึกจะเอาไม้ไปตีเขาด้วยนะ
เอาไม้ไปตีด้วย
ไม้ไปตีเออ
ดุด้วยเอาไม้ไปดุเขาเอาไม้ไปตีเขา
อืม อ่า อ่าจริงๆเป็นเขตอภัยทานนะ
ครับ
นะครับท่านนะเออ
ครับ
อืม
แต่เขาเขาจำได้ผมว่าเขาฉลาดนะ
ครับ
ฉลาด
อืม
อือถือว่าฉลาดครับจำได้ครับ
เขาฉลาดฮะ
เออ
ตีกลางคืนเช้าไปเขาเตะเลย
เตะ
โอ
เตะเลยพ้อล้มไปกระทืบเลย
โอ้โหนี่นี่นี่
โอ้โห
นี่
เห็นไหม
ฤทธิ์ฤทธาเขาอะไรอย่างเงี้ย
เออ
อืม
แหมแต่ว่า
ก็ผลผลคือสลบเลยใช่ไหมฮะ
ครับ
สลบเลย
สลบเลย
นะฮะ
แหม
ก็อย่างที่บอกฮะว่าเขตอภัยทานอย่ามาทำร้ายเขาเขาจำได้ด้วย
ใช่ อืม
นะครับ
สงสัยหลวงพ่อต้องให้กินข้าวก้นบาตรนะครับ
ไม่กินอยู่ฮะ
กินอยู่นะ
กินข้าวคนบาทอยู่
โอ้อย่างนี้สบายแล้วเดี๋ยวปล่อยได้แล้วครับท่าน
อืม
กินข้าวเสกหลวงพ่อซะเลย
ครับ
ครับ
เออ
อุ้ยเออพี่เปรมฮะถ้าถ้าทางไม่ค่อยดีแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวไปเราไปที่ต่อไปดีกว่า
อยู่กับหลวงพ่อไม่ต้องกลัว
ครับครับ
ครับ
นิมนต์ครับนิมนต์
พี่เปรมครับ
ครับ
ตอนนี้เราอยู่ที่บริเวณเรือสำเภา
เรือสำเภา
ที่หลวงพ่อบอก
พี่เปรมก็นึกว่าอยู่กลางน้ำ
ก็ตอนนี้เมื่อก่อนอยู่กลางน้ำใช่ไหมหลวงพ่อ
ใช่ครับเพราะว่าแต่ก่อนนี้น้ำแทงเข้ามาดินพังหมด
อ๋อ
ฮะ
ครับ
เพราะตรงนี้เป็นบริเวณท้องนา
ครับ
พอเรือสำเภาล่มมาแล้วหมุนเป็นเป็นน้ำหมุนไงครับ
อ๋อ
ฮะฮะฮะ
ครับ
หมุนก็มาจอดอยู่ตรงนี้ครับที่ไว้ก็ไม่พัง
อืม
ครับ
อืม
ครับแล้วก็มีที่งอกเข้าไป
ขวางเหมือนกับขวางไว้ให้
อ่าเรือขวางอยู่ขวางไว้ให้
ตอนนี้ก็
ฮะขวางกระแสน้ำไว้
อ่า
ครับ
ครับ
ดินก็ทับถมกลายเป็นที่งอกขึ้นไป
ครับ
โอ้
ก็ตอนนี้หลวงพ่อก็อยากจะที่จะขุดเรือสำเภาขึ้นมา
ใช่
ตอนนี้มีดินทับถมลงไปนะฮะเอ่อแล้วเจดีย์นี่นะฮะหลวงพ่อ
บูรณะขึ้นมา เจดีย์นี่
มายังไงครับ
คุณสำแดงเดชานะ
ครับ
ครับ
ครับแม่นุ่มนะครับ
ครับ
ครับ
ผู้ที่บริจาคที่สร้างวัดเนี่ยก็มาสร้างเจดีย์ไว้
ครับ ครับ
บนเรือสำเภากลางเรือสำเภาเลย
อ๋อ
อืม แล้วแล้วทางด้านท้ายเรือเนี่ยฮะหลวงพ่อ
อ๋อ
นี่ครับท้ายเรืออยู่ทางนี้ฮะบาหลีเนี่ยบาหลีเนี่ย
อ๋อ
ครับหัวเรืออยู่ทางโน้นทหารหมดไปแล้วมีทหารส่งกล้องอยู่
อ๋อ อ๋อเหรอครับเป็นเป็นรูปปั้นทหารสองกล้อง
ครับ ครับอยู่อยู่หัวเรือ
ไว้ให้อ๋อ
อ๋อ
นะครับ
อืม
ทหารสองนายนี่พังไปหมดแล้ว
ครับ
อ๋อ
ครับ
แล้วอันนี้อันนี้มากับเรือหรือมาสร้างทีหลังฮะเนี่ย
ที่มันมากับเรือแล้วมันพังไปแล้วเขามาจำลองขึ้นมา
อ๋อมากับเรือแล้วพังไป
ครับ พังไปแล้วเขาก็จำลองทำปูนขึ้นมาทั้งหมด
ครับ
อ๋อ
ครับ
ส่วนเจดีย์นี่ก็ไว้เก็บอัฐิของ ของท่านขุนสำแดงเดช
คุณสำแดงเดชา
เดชสำแดงเดชากับคุณแม่นุ่ม
ครับ ครับ
นะฮะโอ้ ทีนี้ถ้าเผื่อเราจะบูรณะนี่เราก็ต้องค่อยๆนะ
อืม
ครับ
ก็ต้องระวังแล้วก็ดูโอ้มีอัฐิ
ค่อยๆขุดขึ้นมาก็
ค่อยๆขุด
ครับ
อืม
เรื่องใหญ่เหมือนกันนะฮะเรื่องใหญ่เหมือนกันก็
เรื่องใหญ่
ต้องใช้ปัจจัยจำนวนมากแหละนะฮะ
ครับ
อืมอืม
มาช่วยทำบุญกัน
ครับ
อ๋อครับครับ ก็เดี๋ยวเราไปที่ต่อไป
ครับครับ
ครับ
โอเค ท่านผู้ชมครับตอนนี้เราอยู่ในมณฑปที่วัดนาคราชนะครับ
ครับ
สำหรับท่านผู้ชมที่มาเที่ยวที่วัดเนี่ยผมขอเชิญชวนให้ท่านผู้ชมเนี่ยเข้ามาปิดทองนะครับรูปหล่อจำลองของหลวงพ่อพระพุทธโสธร
ครับ
หลวงปู่นก
ครับ
และหลวงพ่อเพร่อีกทั้งพระพุทธบาทจำลอง
อืม ครับ
แล้วก็ยังมีเซียมซีเสียงทาย อธิษฐานลองขอหลวงพ่อหลวงปู่ทั้งหลายลองดูว่า ท่านจะประสบโชคลาภยังไงดีหรือว่าหน้าที่การงานเป็นยังไงนะครับนะ
ครับ ก็ในมณฑปนี้ก็มีจิตรกรรมฝาผนังเป็นปูนปั้นนะฮะ
ครับ ปูนปั้นครับ
มี พระมหาชนกมี
อ่า
แสดงถึงพระพุทธประวัติขององค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้า
ครับ
นะครับตั้งแต่ประสูติตรัสรู้นะฮะ
ครับ
รวมถึงมี ตอนนั้นเป็นอะไรครับพี่องคุลิมาน
องคุลิมานที่
ตอนที่ไปโปรดองคุลิมาน
ใช่กำลังจะไปฆ่ามารดาอันจะเป็นทำให้เกิดเป็นอนันตริยกรรม
นะครับ ครับ อ๋อ
พระพุทธเจ้าท่านทรงเล็งเห็นแล้วว่า ว่าท่านองคุลิมานเนี่ยสามารถที่จะเข้าถึงพระธรรมได้
ครับ
นะก็เลยไปโปรดซะ
อืม
จะได้ ไม่ไปทำอนันตริยกรรม อ่าครับ
อืมนะครับ ก็ ในมณฑปนี้เปิดทุกวันนะพี่เปรม
ทุกวันครับเปิดทุกวัน
มาได้เลย
มาได้เลยครับ
นะครับ
มาถึงก็เข้ามาแล้วก็ มากราบ
มากราบ หลวงพ่อโสธร
หลวงพ่อโสธรหลวงปู่นก
นะฮะหลวงพ่อนก
หลวงพ่อเพล่นะครับ
หลวงพ่อเพ่นะครับ
มากราบท่านเจ้าอาวาสก็ได้
ครับ
นะครับมา
มาเที่ยววัดมาทำบุญกัน
ครับ
นะครับ ทางวัดนาคราชยังมี สิ่งที่ต้องบูรณะซ่อมแซมอีกหลายสิ่ง
ครับ
นะครับก็รู้สึกว่า ของเก่าศาลาเก่าจะทรุดลงไป
ใช่
เลยต้องบูรณะใหม่
ครับ
นะครับ
ครับ
ลองเข้ามาเที่ยววัดมาทำบุญกัน
ครับ
นะครับ เอาละครับพี่เปรมเดี๋ยวสถานที่ต่อไปเราไปเดินเที่ยวชมกันดีกว่า
ดีครับ
เอ๊ะ ที่ข้างๆเป็นพระอุโบสถใช่ไหมฮะ
พระอุโบสถครับ
ข้างในมีพระประธานด้วย
พระประธานเก่าแก่
เก่าแก่
สร้างตั้งแต่สมัยหลวงปู่นกเลย
อืม
ท่านยังมีชีวิตอยู่
ก็เป็นร้อยปี
เกือบสองร้อยแล้วมั้ง
เกือบสองร้อยแล้วนะฮะ
เกือบสองร้อยแล้วครับ
รอบๆนะฮะรอบๆพระอุโบสถมีปูนปั้น
ครับ
สิบสองราศี
สิบสองราศี
ครับผม
ไปดูได้
สวยงามมากฮะ
ครับ
ลองเข้ามาดูกัน
ครับ
เดี๋ยวเราไปพระที่พระอุโบสถกันต่อ
โอเค
ครับ
ครับ ท่านผู้ชมครับตอนนี้เราอยู่ในพระอุโบสถของวัดนาคราชนะครับก็เลยขอกราบเรียนถามท่านพระอุโบสถนี้นี่
ครับ
สร้างมาตั้งแต่ปี
สองห้าศูนย์แปด
สองพันห้าร้อยแปด
ครับ
แล้วก็มาบูรณะ
บูรณะใหม่
ใหม่
ครับ
ครับ ตอน
สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง
ห้าสิบสอง ก็โอ้โหหลายสิบปีเหมือนนะกว่าจะได้บูรณะ
อ๋อ ครับ
นะครับ
ก็ ภายในพระอุโบสถนะฮะก็จะมี
จิตรกรรมฝาผนังครับ
จิตรกรรมฝาผนัง นะฮะเขียนภาพ พระเจ้าสิบชาติ
พระเจ้าสิบชาติ
นะครับ พระเจ้าสิบชาติก็มียกตัวอย่างก็มีเตมีชาดก
ครับ
นะฮะพระมหาชนก ชาดก
ใช่
นะฮะ สุวรรณสามชาดก
อ่า
นะฮะแล้วก็มีอะไรอีกครับพี่
เตชะสุเนมะปูจนะวิเวพี่เปรมจำได้แต่แค่นี้แต่เอาชื่อเต็มจำไม่ได้
จำไม่ได้จำได้ตัวย่อนะฮะ
<laughs> จำได้แต่หัวใจ
สวยสวยงามมากฮะสวยงามมาก
ครับ
ก็ โอ้อยากให้ท่านผู้ชมได้มาชมด้วยกัน นะฮะลองเข้ามา
ครับ
ที่วัด
ครับ
นาคราช
ครับ
มา กราบพระอุโบสถเออกราบพระประธานในอุโบสถ
ครับ
นะครับแล้วก็มาชมจิตรกรรมฝาผนังที่นี่นะครับ
ยังกับมีเป็นบทคาถาพาหุงหรือเปล่าครับ
ใช่
มี นาราคิริงใช่ไหมครับช้างไม่ทำร้ายพระเจ้าเนี่ย
ใช่ใช่
พญามารพวกนี้นะครับ
อืม
ครับ
อ๋อ
อืม
พระเจ้าปรินิพพาน
อืมแล้วก็มีนี่ ขึ้นไปชั้นดาวดึงส์เสด็จไปเทศโปรดพระมารดา ครับ อ่า
ครับ ก็ ช่วงนี้ก็ เราพาท่านผู้ชมเดินเที่ยวแล้ว
ครับ
นะฮะก็คงจะหมดเวลาช่วงนี้
อืม
นะครับ
ครับ
เดี๋ยวพบกันช่วงหน้าครับ